บอยอย่างเมื่อสักครู่นี้องค์นี้นะคะแล้วองค์ไหนอีก
องค์อื่นองค์อื่น
อย่างนี้จะเป็น
คะเช่นศิลปะสวยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่
อย่างนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาพระนายอิฐ
ที่เพชรบุรีฮะเพชรบุรีอ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ยพี่ขนมมีความรู้เยอะเนี่ย
ไม่เขาบอกเมื่อกี้
เอาโถเอ้ย
ก็ต้อง
ตอนที่โฆษณาอยู่
โอเค
ไม่ได้มีความรู้อะไรนะฮะ
เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านฮะ เนื้อเงินเนี่ยมีจำนวนการสร้างประมาณ82เหรียญ
น้อยมากใช่ไหมถือว่าน้อยมาก
น้อยมากครับน้อยมากปัจจุบันก็ประมาณสัก2ล้านกว่า3ล้านในสภาพเหรียญที่สวย
อืม
แต่ถ้าหากว่าจมูกมนหน่อยก็อย่างที่บอกล้านนิดๆถ้าใช้มาหน่อยก็เหลือ 3-4 แสน
ที่คุณบอยพานำมาเนี่ยนะฮะโอ้โหคมชัดทุกรุ่นทุกเหรียญเลยนะฮะ
กี่ล้านพิกเซลคะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะ
องค์ไหนคะคุณบอย
องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหม
นี
พิมพ์สังค่ติฮะนะครับ
แล้วสำคัญยังไงฮะ
อันนี้คือถ้าเทียบแล้วในบรรดาสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทยเนี่ยนี่คือจักรพรรดิ
เอ้า
จักรพรรดิพระสมเด็จที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับใช่ครับก็คือเป็นที่สุดของคนที่จะใฝ่หาในเรื่องของพระเครื่องประเทศไทย
ซึ่ง คุณบอยมีกี่องค์คะ
องค์นี้เป็น อันนี้ผมมีแค่องค์เดียวมี3องค์ฮะแต่อีก2องค์ชำรุด
อ๋อ
แต่องค์นี้ไม่ชำรุด
องค์นี้สวยสุดแล้วองค์นี้สำคัญยังไงฮะ
คือองค์นี้เป็นพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นคนสร้างไว้ในปีประมาณสักปีพ.ศ. 2400 นิดหน่อย
โอ้โห
คุณกล้าจับด้วยเหรอคะคุณโสพลนะ
ไม่เห็นกล้อง
2400 นี่
อ๋ออ๋อ
กล้องกล้องกล้อง
โอ้โหนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ผมก็เลยอยากจับให้ดู
โอ้โหหลวงพ่อโตสร้างเลยอ่ะ
อ่า
จริงๆอันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมท่านสร้างทั้งหมด3วัดสมเด็จวัดระฆังจะเป็นวัดที่ทุกคนรู้จักโดยทั่วกันสมเด็จวัดระฆังใช่ครับถ้าสวยๆพิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า
ใช่ครับปัจจุบันนี้ฮะ แล้วก็
30-40 ล้าน
อืม
นะฮะนี่คือพิมพ์ใหญ่ที่หมายถึงว่าแต่ถ้าในกรณีเดียวกันพิมพ์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยเกิดหักกลาง เหลือ 2-3 ล้านเลยนะครับ
เลยฮะ
คือ
ขนาดหักกลางยังเหลือ 2-3 ล้านเลยแหละฮะ
ใช่จริงๆแล้วหายกันประมาณ10เท่า
อืม
ไม่หัก 30-40 ล้านแต่ถ้าหักเหลืออาจจะ 2-3 ล้าน
แล้วสมมติผมมีตังค์เนี่ยนะ 30-40 ล้านเนี่ยผมจะเช่าองค์นี้ที่คุณบอยว่าเนี่ยคุณบอยหามาให้ผมได้ไหมรู้ไหมว่าตอนนี้อยู่กับใครยังไง
ก็ต้อง ก็พอรู้บ้างแต่จริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ทุกคนใฝ่หา ในสภาพองค์ที่สวยก็จะเป็นองค์ในตำนานอะไรเงี้ยมากกว่า
คือบางทีมีเงินก็ไม่สามารถจะไปหามาได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าโดยมากพระเหล่านี้ก็จะอยู่กับคนมีเงินซึ่งคนมีเงินเหล่านี้ก็มักจะไม่ออก
เขาก็ ไม่ได้อยากจะได้เงิน
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เอ๊ะจำค่ะ
ยกเว้นยังไงฮะแลกกันโทษ
ประมาณหนึ่งฮะประมาณหนึ่งใช่ครับจะมีการแลกเปลี่ยนกันบางคนอยากจะได้เหรียญนั่งเหรียญบางอย่างก็หายากอย่างเช่นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนซึ่งเป็นเหรียญที่มี70เหรียญทั่วประเทศ
แลกกันใช่ไหมฮะ
ทั่วประเทศเนี่ยแต่การเวลาผ่านมาสักประมาณ80กว่าปีเนี่ยเหรียญเหล่านี้บางครั้งตกหล่นสูญหายเพราะเมื่อก่อนเดินทางทางเรือโดยส่วนใหญ่
อืม
จึงทำให้พระเหล่านี้หายไปเพราะบางคนอย่างเช่นกรณีการสร้างพระหล่อพระก็เอาเหรียญเหล่านี้ไปหลอม
อืม
ก็มีในอดีตนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยการหล่อพระ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
เหมือนกับการทำบุญในอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งทำให้เหรียญเหล่านี้ปัจจุบันหลงเหลือที่ยังอยู่ในวงการเนี่ยไม่เกิน10เหรียญ ที่ยังหมุนเวียนอยู่ที่เห็นในหนังสือทั้งหมดประมาณสัก 40ปีเนี่ยหนังสือเหรียญทั้งหมดนะครับอย่างเหรียญหลวงปู่ไข่จะเห็นอยู่ไม่เกิน5เหรียญ
น้อยมาก
อืม
ก็จะเหรียญ5เหรียญก็วนกันอยู่ตรงนี้
หลวงปู่ไข่
วัดเชิงเลน
ค
วัดบ่อพิมพิมุก
ณบอยมีไหม
มีครับแต่ผมไม่ได้พกมาไม่ได้เอามาวันนี้
อืม
เหรียญนั้นก็20กว่าล้าน
เหรอ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ครับ
แล้วอย่างที่คุณบอยตอนนี้ประจำอยู่ที่พันทิพย์ใช่ไหมฮะ
ใช่พันทิพย์งามวงวานใช่ครับ
ที่งามวงวานนะฮะ
ตกลงชื่อบอยอะไรนะคะ
บอยท่าพระจันทร์
บอย ท่าพระจันทร์
บอยท่าพระจันทร์ทำไมบอยเปลี่ยนท่าล่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือตลาดพระเครื่องต้องที่ท่า
ที่
ที่ท่า
พระจันทร์
ท่าพระจันทร์ครับ
พระจันทร์
นะคุณบอยก็อยู่ที่นั่นมาก่อน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วยังมีร้านอยู่ที่นั่นไหม
คือเพิ่งจะเซ้งไปให้คนอื่นครับเพราะว่าเนื่องจากไม่มีเวลาเข้าไปเลย
อ่า
ไม่เดือน 3-4 เดือนเข้าไปครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าก็เลยเซ้งให้คนอื่นไป
คือถ้าเป็นร้านคุณบอยเนี่ยอยู่ที่งามวงวานที่เดียวละ
ที่เดียวแล้วก็ถ้าตกเย็นก็จะอยู่ที่สนามฟุตบอลตรงถนนอักษะ ผมทำสนามฟุตบอลของผม
อ๋อ
ที่ไหนนะฮะ
สนามฟุตบอลตรงถนนอุทยาน
อ๋อเลย
ถนนอักษะแล้วก็จะมีร้านพระผมแล้วก็มีสนามฟุตบอลประมาณพื้นที่10
อ๋อ
ไร่
โอ้โหเป็นสนามฟุตบอลหรือสนามฟุตซอล
เข้ากันไหม
สนามฟุตซอลฮะ
สนามฟุตซอลนะ
แก้เทียม
จ้าเทียมฮะ5
พี่
อืม
สนาม
ส่งไปเตะสิแล้วก็ทำเป็นคุยกับเขาเรื่องพระเดี๋ยวก็ได้มาเองแหละ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
อย่างที่คุณบอยอยู่ที่งามวงวานเนี่ยนะฮะ
คุณบอยบอกตลกละ
ใช่ครับ
ก็ เปิดให้คนสนใจก็มาเช่าพระจากคุณบอยได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมรวมถึงผมรับเช่าด้วยครับที่ร้านก็จะมีคนวันหนึ่งประมาณสัก
รับเช่าด้วย
200-300 คนมาหาที่ร้าน
โอ้โห
เพื่อจะนำพระมาให้ดูมาปล่อยให้เช่าที่ร้าน
แลกกันได้ไหมอย่างเงี้ย
แลกได้ครับ
แลกได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังมีพระอะไรที่คุณบอยยังอยากจะได้อีก
โอ้โหก็อยากได้ทุกอย่างนะถ้ามีราคาและมีค่านิยมในส่วนกลาง
แล้วก็มีความสวยงามอ๋อเลยโอ้
ใช่ครับ คือพระนี่ต้องสวยงามถึงจะแพง
มาแลกกันได้
เอ๊ะแต่แต่ละองค์จำเป็นไหมคะว่าต้องมีเรื่องราวหรือต้องมีประวัติศาสตร์เช่นใครใส่แล้วแคล้วคลาดเกี่ยวไหมคะกับมูลค่าที่เพิ่มขึ้น
แลกได้ จริงครับคือเมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องของพระเครื่องที่มีค่านิยมที่มีราคาแพงขึ้นมาเนี่ยเกิดจากความที่ห้อยแล้วเกิดความแคล้วคลาด
อืม อืม
คงกระพันเมื่อก่อนเขาจะในเรื่องคงกระพัน
อืม
ในอดีตเมื่อประมาณสัก 70-80 ปีก่อนเขาในเรื่องเหนียว
ค่ะ อืม
อืมอืม
จะเน้นเรื่องอย่างนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าเหรียญอันนี้ยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าตั้งแต่อดีตมันจึงเป็นที่มาให้ปัจจุบันเนี่ยเกิดความนิยม
อืม
ได้อย่างวันนี้คุณบอยนำพระมาให้ท่านผู้ชมชมเนี่ยฮะถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจไปที่พันธิกามวงวานสนใจเช่าองค์หนึ่งองค์ใดใน16องค์เนี้ย
ได้ครับ
พร้อมไหม
ก็ได้ครับก็ยินดี
เลยฮะ
มาคุยกัน
มาคุยได้ครับ
เลยใน 16องค์นี้ก็ยังพร้อมจะ
เอ๊ะ
จริงๆผมยังมีอีกเยอะเลยครับ
ให้เหรอฮะ
อือหือ
โอ้โหไม่ได้คุยบอกเฉยๆไม่ได้คุยไม่ได้คุยบอกเฉย
คุณบอยบอกว่ามูลค่ามันขึ้นอยู่กับความนิยมของคนในแต่ละยุคแต่ละสมัย
ใช่ครับ
แล้วความนิยมของคนต่อพระในแต่ละองค์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมความนิยมอาจจะลดลงมูลค่าก็จะลดลงตามไป
มี จริงๆต้องบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยพระเครื่องเหล่านี้ไม่ได้แพงอย่างวันนี้เลยฮะ
อืม
อ๋อ
เพียงแค่วันนี้มีคนต้องการมากขึ้นมีคนรู้เรื่องพระเครื่องมากขึ้นมีคนเกิดความศรัทธาและเกิดความชอบ มากขึ้นจึงทำให้พระเหล่านี้อย่างนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างเหรียญหลวงพ่อคูณปี19เนี่ย
อืม
ตอนเมื่อ10 กว่าปีก่อนเหรียญหนึ่ง 3,000
โอ้โห
ปัจจุบันอัน 180,000
โอ้นี่แหละ
10 กว่าปีก่อนนะ
นะคุณบอยวางเลยฮะแล้วเดี๋ยวผมยกแล้วเดี๋ยวคุณบอยอธิบายแต่ละองค์สั้นๆ
อันนี้ครับ นี่ฮะ
อ่า
คร่าวๆนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้พี่จากวงแพง
โทษ
วงแพงสุดด้วย
นี่กล้องพอจะเห็นไหมฮะ นี่องค์นี้
วันนี้เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์ปี79ฮะ
ปี 79 2479
มูลค่าปัจจุบันก็
เอ๊ะคุณบอย
นะฮะ
2 เอง
หรือว่าคุณบอยลองยกให้กล้องดูทีละองค์ก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ โอเค
2479ใช่ไหมฮะ
นะครับ
คือช่างภาพก็ไม่เป็นอันจับภาพแล้วค่ะ จะดูของจริง
โอ้โหนี่เอากล้องไหนเนี่ยกล้องนี้
นี่
กล้องนี้นะโอเคครับกล้องนี้นะครับ
กล้องนี้
อ่า
โอ้โหนี่แหละฮะนี่แหละฮะ
อันนี้เป็นสมเด็จจิตรลดาฮะเป็นพระที่ในหลวงทรงสร้างเอาไว้
อ๋อนะฮะ
สร้างด้วยกันประมาณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปี 08นี่ก็สมเด็จจิตรลดาเหมือนกันฮะ
นี่พระสมเด็จนี่แหละฮะ อ๋อเหรออ๋อเออใช่
ครับเหมือนกันนี่ลักษณะเหมือนกันอันนี้เป็นพระกิ่งชินบัญชรฮะหลวงปู่ทิมวรหาลัยเป็นพระปี2518เอง
นี่แหละฮะ
แต่มูลค่าองค์หลายแสน
นี่แหละฮะนี่แหละครับนี่
นี่เป็นเหรียญย่าโมฮะ
เหรียญย่าโม
เหรียญย่าโม
เป็นเหรียญโคราชฮะเหรียญย่าโมโคราชเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างอนุสาวรีย์ ก็ทำเหรียญให้แจกในงานนั้น
นี่เก่าแก่ใช่ไหมฮะ
2477ฮะ
2477โอ้โหนี่เหรียญย่าโมนะฮะ
ครับผม
โอ้
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแดง
ไปแล้ว
อันนี้หลวงปู่ทวดอันนี้จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกต
ก็เก่าแก่เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้2475สร้างในตอนนั้นก็ฉลองกรุง150ปี
อื
กรุงรัตนโกสินทร์อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลาง
ม
นะครับปทุมธานี
อืม
อืม
ให้อธิบายหมดเลยนะครับ
ครับ
ฮะ
อันนี้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเหรียญ7รอบครับเนื้อเงิน
อ่า
มีจำนวนการสร้างประมาณสัก80เหรียญ
โอ้โหสวยมากนะนี่ฮะ
นะ นี่เป็นพระเริ่มแรกที่ผมเล่นพระเนี่ยเริ่มจากหลวงพ่อองค์นี้เลยฮะหลวงปู่โต๊ะ
ชอบที่ท่านปิดตาปิดหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเด็กๆชอบ
ใช่ครับ เด็กๆชอบ
นี่ด้วย
อันนี้เป็นปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะฮะ
เลยฮะโอ
ใช่ครั้บ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคูณแล้วก็นี่เป็นหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว
อืม
แปดริ้วฮะฉะเชิงเทรา
วัดบางวัวนะฮะ
นี่ก็จะเป็นใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่เก่า ปี2508แต่เป็นเหรียญที่ทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะในทหารในตำรวจชอบ
ครับ
พี่หลง
พี่ครับพี่ครับ
อะไร
อะไรครับ
ต่อครับ
อันนี้อันส่วนอันนี้ปาเต้ฟิลิปนะครับ
โอ๊ยอย่าไปแซวเขา
หลวงปู่ทวดฮะ
ของพี่เหรอ
องค์มีด้วยเหรอครับ
ครับครับเอา
โอ้โห นี่พกมาตั้งใจพกมาโดยเฉพาะเลย
ผมพกอยู่แล้วผมมีอยู่แล้ว
อ๋อ
จริงไหมครับ
ติดตัวตลอดเวลา
ใช่ฮะ
พิสูจน์กันไปเลยค่ะว่าที่คุณกนก
ขอบคุณมากพี่จะให้ผมแลก
นำออก
ไม่
ยัง
เอง
มีน่าถามจังเลยว่าแลก
เขาดู
แลกได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหม
ส่วนตัวมากเลยอ่ะส่วนตัว
สุดท้าย
โอ้โห
อันนี้แท้แน่นอนครับ
นี
อ้าวถ้าไม่แท้เป็นลม
่
ตาย
เพราะตอน
ต้องหลายปี คุณครับ
เหรอคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ครับ
ไม่สนใจแลกเลย
อันนี้
มูลค่าประมาณ
ไม่รู้จะแลกองไหนเลยครับ
ไม่รู้จะแลก
เท่าไหร่คะ
องค์นี้ก็ประมาณสักในส่วนตอนผมเล่นใหม่ๆนะองค์นี้ประมาณ700สักประมาณ10 กว่าปีก่อนแต่ปัจจุบันลงประมาณ
องค์ไหน ตอนนี้
30,000 กว่า 40,000
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ดีนะ700ปัจจุบันอยู่ 3,000
เดี๋ยวคือคุณบอยนิดเดียวค่ะคือทั้งหมดเนี่ยพระเครื่องเนี่ยที่จะแพงที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบที่ทำไหมเช่นเป็นโลหะเป็นดิฉันไม่ทราบเขาเรียกเนื้ออะไรกันบ้างนะคะมวลสาร
เนื้อ จริงๆแล้วนะ ถ้าอย่างพระเครื่องประเภทเหรียญ ก็จะเน้นเรื่อง เนื้อทองคำ
อืม
ก็จะเป็นเนื้อที่ทุกคนต้องบอกเลยว่าหายากในสมัยก่อนยิ่งการสั่งจองเนี่ยอย่างเงี้ยรุ่นนี้ฮะ
อืมอืมอืม
เนื้ออัปปาก้าคือเนื้อแบบเหมือนเหรียญบาทเราเนี่ยฮะเขาเรียกเนื้ออัปปาก้าเนี่ย
อ๋อ
อืม
มูลค่าปัจจุบันเนี่ยจากเมื่อก่อน 7,000 นะปัจจุบันเอามาประมาณสัก 400,000 หรือ 500,000 ส่วนทองแดงเมื่อก่อนประมาณ
อืมอืม
40,000 ปัจจุบันลงล้านกว่า
อืม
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 ส่วนเหรียญเงินอันนึงล้านกว่า2 ล้าน
อืม
ทองคำอันนึงประมาณสัก 4-5 ล้านปัจจุบันนะครับในเรื่องของเหรียญที่สวย
อืม อ๋อเกี่ยวด้วย
ทั้งที่เมื่อก่อน เหรียญทองคำอันนึงแสนกว่าบาทเองปัจจุบัน 4-5 ล้านเนื่องจากความต้องการของคนมีมาก
อืม เอาละฮะท่านผู้ชมครับก็พอสมควรแก่เวลานะฮะความจริงยังอยากคุยอีกเยอะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ที่ใส่เข้าไปในซองนะของพี่เองใช่ไหม
นะฮะ
ไม่ได้สลับไม่ได้อะไรนะ
คะไม่ได้มีแบบ
เดี๋ยว
ไม่ได้มาไวนะ
ให้เบรกก่อน ท่านผู้ชมสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญนะฮะที่พันทิพย์งามวงวาน
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ชั้นไหนฮะ
ชั้น3ฮะ
ชั้น3นะฮะ
ชื่อร้านบอยท่าพระจันทร์
โอเค
ร้านบอยท่าพระจันทร์เลย
อ่ะตกลงถ้าจะไปเจอคุณบอยเนี่ยไปที่ร้านนี้หรือไปที่สนามฟุตบอล
ครับผม ก็ถ้าตอนเย็นเนี่ยอย่างเมื่อวาน5 ทุ่มกว่าผมยังต้องดูพระที่สนามเนี่ย
เลยฮะ
คนมานั่งรอแบบเหมือนคลินิกนะ
ดูพระที่สนามฟุตบอล
ใช่ครับ
ตกลงมาอยู่
คือผมมีร้านพระอยู่ในสนามฟุตบอล
ชิลมาก
คือเป็นสนามของผมเอง
ได้เตะบอลบ้างไหมเนี่ย
ผมทำทั้งหมดเตะเกือบจะทุกวันนะมีเมื่อวานนี้ไม่ได้เตะ
โอ้โหแต่เวลาทำการเนี่ยอยู่ที่ห้างพันทิพย์
ใช่ครับแต่ถ้าเย็นๆหน่อยก็จะอยู่ที่สนามฟุตบอล
โอเค
อ่
ครับผม
นะก็เจอวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
า
ครับผม
โอ้โหเป็นบุญมากเป็นบุญตามากเลยนะฮะขอบคุณคุณ
ได้ครับสวัสดี
ขอบคุณ
บอยครับ
ครับสวัสดีครับพี่
คุณบอยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ไม่รู้จะปิดเบรกยังไงเลยเอาพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาข่าวต่างประเทศค่ะ